ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดิสนีย์แลนด์แคลิฟอร์เนียค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ดิสนีย์แลนด์กันแล้วค่ะ Adventure Campus เนี่ยก็เป็นโซนใหม่นะ Spider-Man มี The Guardian in Galaxy นะคะ รวมไปถึงหลาย ๆ เครื่องเล่นและหลาย ๆ โชว์หลับนะคะ ได้พบเจอกับตัวการ์ตูนเยอะแยะมากมาย ในส่วนนี้นะคะ คุณจะได้เรียนรู้การวาดรูปเหมือนกับที่บนรถลากที่มีลักษณะแบบหอยเชลล์นะสบายแอร์เย็น เหมาะแก่การพักนะคะ เวลาบอกว่าการเล่นไม่ได้จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญบวกบวกมาหลาย ๆ คนเนี่ย คุณก็ต้องอยากนั่งด้วยกันอยากเล่นด้วยกันใช่ไหมล่ะ เราสามารถเข้า Single Rider ได้ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดิสนีย์แลนด์แคลิฟอร์เนียค่ะ กานามาเยือนลอสแองเจลิสครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะได้มาเที่ยวดิสนีย์แลนด์ Adventure คราวที่แล้วเนี่ยมาเยือนไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าเป็นดิสนีย์แลนด์พาร์คหรือว่าโซนของเด็กๆ แบ๊วๆ ใส ๆ ค่ะ คราวนี้ก็เลยเลือกที่จะมาเยือนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเครื่องเล่นเนี่ยก็จะค่อนข้างหวาดเสียวสักเล็กน้อยค่ะ เป็นทั้งเครื่องเล่นแบบ ทรี ดี แล้วก็เป็น roller coaster แบบผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยบางเครื่องเล่นเด็กๆ ก็เล่นได้อยู่นะ เพราะว่าการดาใช้ปลอบใจตัวเองเวลาที่การดากลัวนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ดิสนีย์แลนด์กันแล้วค่ะ เราจะได้เห็นบรรยากาศโดยรอบทั่วไปของเช้าวันจันทร์นะคะ ขณะนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ต้องขอบอกคุณผู้ชมเลยว่าคนเยอะมาก เพราะที่ดิสนีย์แลนด์เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนเนี่ยก็คนเยอะตลอดเวลา ยิ่งถ้าเป็นวันหยุดยาวเนี่ยขอให้รีบมากันแต่เช้าเลยนะคะ จะได้เข้าไปเล่นเครื่องเล่นเป็นคนแรกๆ แล้วก็ไม่เบียดเสียดยัดเยียดคนนะคะ ที่ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบ Adventure Campus ค่ะ Adventure Campus เนี่ยก็เป็นโซนใหม่นะคะ โดยในโซนนี้นะคะก็จะมีเครื่องเล่นมากมายหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Spider-Man มี The Guardian in Galaxy นะคะ รวมไปถึงหลาย ๆ เครื่องเล่นและหลาย ๆ โชว์ หลาย ๆ รูปแบบที่ทำให้คุณตื่นตาตื่นใจเหมือนกับได้อยู่ในหนัง Adventure ถ้าใครเป็นสาย Adventure เนี่ยจะต้องห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
Peter Parker.
Hey, what's up? I'm Peter Parker. You're a Vibranium from Wakanda, or Go Stingers V S Use the onboard tank. You will be able to sling webs just like my buddy Spider-Man.
Peter, your presentation is getting away from you.
Yeah, I'm aware of that, Sharon. If you could just initiate the safety protocols, that'd be greatly appreciated.
Problem with that,
So anyway,
ก็ยังมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ ไม่ได้มีแต่สำหรับผู้ใหญ่อย่างเดียว ก็จะเป็น Dance Club นะคะ ได้พบเจอกับตัวการ์ตูนเยอะแยะมากมาย ที่สำคัญเนี่ยก็มีพี่มินนี่กับมิกกี้มารอต้อนรับเราอยู่ด้วยค่ะ และกานดาก็ยังได้ไปในส่วนของการเรียนรู้นะคะทำแอนิเมชันวาดรูปอ่าอันนี้เนี่ยเด็กๆก็เล่นได้ด้วย แล้วก็สำหรับใครที่สนใจชอบการวาดรูปเนี่ยก็ห้ามพลาดเช่นกันค่ะ เพราะในส่วนนี้นะคะคุณจะได้เรียนรู้การวาดรูปเหมือนกับที่ทางดิสนีย์เนี่ยเขาทำนะคะ เขาเรียกว่า Animation Academy นั่นเอง
Full, full, full. Come on in, folks. Welcome. Keep on going. Keep on going. No, that's not it. Keep on going. I see you. I see you. Plenty of control come on out, okay? Now, if you do need to exit for whatever reason, your three doors are gonna be right over there.
และเมื่อเรามาเยือนดิสนีย์แลนด์ทั้งที จะไม่มีเจ้าหญิงเลยก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ กานดาก็เลยเลือกเครื่องเล่น The Little Mermaid ค่ะ โดยการนั่งไปบนรถลากที่มีลักษณะแบบหอยเชลล์นะคะ บรรยากาศโดยทั่วไปเนี่ยก็ขอบอกเลยว่าเหมือนเราอยู่ under the sea under the sea ซึ่งก็จะมีเพลงนะคะ เปิดคลอไปนะคะ ได้พบกับตัวละครเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่อยู่ในเรื่องนะคะ อันนี้เนี่ยขอบอกว่าเป็นเครื่องเล่นที่สบายๆ แอร์เย็น เหมาะแก่การพักนะคะ เวลาที่คุณไป adventure มาแล้วนะคะ ร้อนๆหวาดเสียวหวาดเสียว เราก็มาผ่อนคลายอะไรด้วยเอ่อเครื่องเล่นเบาๆแบ๊วๆแบบนี้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะที่นี่เนี่ยยังมีโซนต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งร้านอาหารของฝาก ร้านไอศครีม หรือเครื่องเล่นที่น่าหวาดเสียวเช่น Roller Coaster อันนี้ขอบอกว่าการเล่นไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ แต่ว่าต่อแถวยาวมากๆ Roller Coaster อันนี้ก็อยู่ในโซนของ The Incredible Jack Jack ก็มาค่ะ และ ใครนะคะที่ได้มีโอกาสมาที่อเมริกาเนี่ย ขอบอกว่าเก็บเงินสักนิดนะคะ เพื่อได้มาสานความฝันของคุณในดินแดนแห่งนี้ค่ะ สนนราคาค่าตั๋วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญบวกๆนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะเข้ากี่ park แล้วก็อยู่ที่ว่าคุณจะซื้อตั๋ว Fast Pass ไหม แต่ว่าถ้าเกิดคุณมาหลายๆคนเนี่ย คุณก็ต้องอยากนั่งด้วยกันอยากเล่นด้วยกันใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราโสดเราไปคนเดียว เราสามารถเข้า Single Rider ได้ค่ะ ก็คือเข้าไปแบบครั้งละหนึ่งคนนะคะ ถ้าใครอยากรีบอยากประหยัดเงิน ขอแนะนำช่องทางนี้เลยค่ะ เพราะจะทำให้คุณได้เล่นอะไรแบบรวดเร็ว แล้วก็หลายๆรอบได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอที่กานดาได้ไปตะลุยดิสนีย์แลนด์คนเดียวครั้งแรก แล้วก็รอมาสี่ปีนะคะ เพื่อที่จะได้ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์เนาะคนเราอะตอนมีความรักเราก็อยากไปเป็นคู่ แต่พอไม่มีความรักแล้วเราไปคนเดียวก็ได้ คนเดียวก็สนุกดีเหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากได้คำแนะนำอะไรเนี่ย ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้เลยค่ะ หรือใครนะคะ เคยไปดิสนีย์แลนด์แล้ว มีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไร หรือว่าอยากจะให้กานดาไปตะลุยดิสนีย์แลนด์ฝั่งไหนเนี่ย ก็บอกได้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปมาเกือบครบแล้วค่ะ ทั้งฮ่องกง Japan นะคะ แล้วก็ที่อเมริกาเนี่ยก็ไปทั้งสองฝั่งมาแล้ว ทั้งที่ฟลอริดาแล้วก็ที่แคลิฟอร์เนียแห่งนี้นะคะ ขาดที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็ปารีสที่ยังไม่ได้ไป ก็เดี๋ยวรอสักวันหนึ่งเนาะ เราคงมีใครไปกับเรา ขอบคุณที่ติดตาม Super Girl Scout นะคะ เทปนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุข แล้วก็ได้สัมผัสความสนุกนี้ไปกับเสียงพากย์อันร่าเริงสดใส ที่ทำให้กานดายังคิดถึงบรรยากาศวันนั้นอยู่เลย ถ้ามีโอกาสจะกลับไปเยือนดิสนีย์แลนด์บ่อยๆ แน่นอนค่ะ Laughter is timeless. Imagination has no age. Dreams are forever. Walt Disney.